ทำไมต้องเรียนเก่ง ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าในระดับ World Class Education นะครับ เขามีเป้าหมายในการใช้ knowledge เป็นเครื่องมือในการทำ training skill ทุกๆอย่างที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆนะครับสำหรับ British Curriculum มีความเชื่อว่า การที่เด็กได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be แล้วเป็น passion สูงสุดเท่านั้น จึงจะพัฒนาเด็กคนนั้นขึ้นไปสู่ความสามารถในด้านต่างๆ ในระดับสูงสุดได้นะครับ กลับมาที่คำถามเดิมว่าทำไมต้องเรียนเก่งนะครับคำว่าเรียนเก่ง Krutooขอโฟกัสแคบเข้าไปที่คำว่า learning ability นะครับ คือความสามารถในการเรียนรู้ ซึ่งอันนี้ครับถูกนำมาใช้ในการกำหนดเป็นชื่อปริญญา บ้านเราเรียกว่าปริญญาตรีนะครับ แต่ที่นู่นคือ bachelor ซึ่งคำว่า bachelor เนี่ยหมายถึงเด็กหนุ่มที่พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว นั่นก็คือคนพวกนี้ครับ มีความพร้อมที่จะเป็นผู้นำ มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ มีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นมารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ กลับมาที่คำว่า degree นะครับ ปกติใน developed country ประเทศที่พัฒนาเนี่ยครับ พอเราพูดถึงเรื่อง degree เนี่ยเขาหมายถึง competency ซึ่ง competency มันคือความสามารถ มันคือ combination ของ skill ด้านต่างๆ รวมกันในระดับที่ high พอที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น bachelor degree เนี่ยโฟกัสไปที่ความเป็น learner นะครับ หรือ learning skill นะครับ กลุ่มแรกของ skill ที่เด็กพวกนี้จะต้องได้จากการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยคือตัวแรกคือ self learning เด็กต้อง self learning ได้ดีมากๆนะครับ เมื่อเด็ก self learning ได้ดีมากๆ self objectivities การตั้งเป้าหมาย self monitoring การ control การควบคุมตัวเอง self motivation การสร้างแรงบันดาลใจ self driven นะครับ self reinforcement จนสุดท้าย self evaluation การประเมินตัวเองก็จะเป็นเซตแรกที่เด็กทุกคนจะต้องได้เมื่อเรียนจบ bachelor degree ออกมานะครับ เมื่อเซตแรกของ skill strong พอนะครับ creativity organization planning verification ก็จะเป็นเซตที่ 2 ที่จะต้อง strong ตามมานะครับ adaptability critical thinking decision making problem solving ก็เป็นอีกหนึ่งเซตของ skill ที่สำคัญมาก ๆ ที่เด็กทุกคนจะต้องได้เมื่อเรียนจบนะครับ เมื่องานของเขามันยากมันใหญ่แล้วต้องการทีมเวิร์กนะครับ เรื่องของ teamwork skill เรื่องของ leadership เรื่องของ communication เรื่องของการทำ supervision เรื่องของ empathy นะครับ ก็จะตามมา ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นที่มากขึ้นเนี่ย multitasking positive thinking time management work under pressure นะครับ สุดท้ายอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในความเป็นผู้ใหญ่หรือความเป็น maturity ก็คือ emotional intelligence ก็เป็นส่วนหนึ่งของ skill ที่อยู่ในเซตของ bachelor degree นะครับ บทสรุปว่าทำไมเราต้องเรียนเก่ง ถ้าเรามองว่าคำว่าเรียนเก่งคือความสามารถในการเรียนรู้คือ learning abilities ทุกๆวันทุกๆเวลาทุกๆสถานการณ์เราต้องเรียนรู้ การหาอยู่หากินเราต้องเรียนรู้ การมีครอบครัวเราต้องเรียนรู้ การเข้าสังคมเราต้องเรียนรู้ การเงินการทองการลงทุนก็ต้องเรียนรู้นะครับ สุดท้ายแม้แต่ธรรมะคำสอนปรัชญาชีวิต ที่เพื่อความปกติสุขของใจตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ คนที่เรียนเก่งนะครับ แล้วมีชีวิตที่มีเป้าหมายที่ถูกต้องที่ดีที่ชัดเจน และมีความสามารถในการเรียนรู้ในระดับที่สูง ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข แล้วก็มีความมีคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ในตัวเองได้ด้วยนะครับ